สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ฝ่ายกิจการพิเศษโดยอนุศาสนาจารย์ศูนย์การบินทหารบกมีสาระธรรมมามอบให้เป็นธรรมบรรณาการ แก่กำลังพลและครอบครัวชาวค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราอีกเช่นเคย เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีครับ สำหรับสาระธรรมในวันนี้ขอเสนอเรื่องชานกถาว่าด้วยการเพ่งพินิจ นัตถิปัญญาอาชายิโนติ ในยามที่มีความทุกข์เดือดร้อนใจ อันเนื่องมาจากโรคภัยรุมล้อมเบียดเบียน ทำให้ต้องหาที่พึ่งทางใจ ในยามที่มนุษย์ถูกภัยคุกคาม มนุษย์สาพยตัดชิตา ก็ไม่มีอะไรจะเป็นที่พึ่งได้ดีกว่าพระรัตนตรัย โดยเฉพาะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะเป็นหลักยึดในจิตใจ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ การที่กาดไม่ตกอย่างเดียวไม่พอ ต้องหลบเก่งด้วย หลบสถานที่เสี่ยงและความเสี่ยงทั้งหลาย ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า สังไกยะสังกิตพานิ พึงระแวงสิ่งที่ควรระแวง รักไขยานาคติพยัง ระวังภัยที่ยังไม่มาถึง ความระวังระแวงนี้เรียกว่าความตระหนักโดยไม่ตระหนก ตาจับจ้องดูภัยที่อาจจะมาถึง เรียกว่า จ้องตาไม่กระพริบ เพ่งพินิจด้วยปัญญา เป็นการผ่อนคลายไปด้วย การเพ่งพินิจที่ถูกต้องทำให้เกิดปัญญา ดังพระบาลีว่า นัตถิปัญญาอาชายิโน ปัญญาคือความรอบรู้ไม่เกิดมีแก่ผู้ไม่เพ่งพินิจ คือผู้ไม่จับจ้องเพ่งพินิจพิจารณา เราสนใจเรื่องใดจะจ้องดูอย่างละเอียดติดตามเรื่องนั้นอย่างต่อเนื่อง ก็จะเกิดปัญญาคือความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้น ในสถานการณ์โควิดนี้เรามีความวุ่นวายจิตใจ อ่านข่าวฟังข่าวแล้วกลัดกลุ้ม พักใจเสียบ้างด้วยการเพ่งใจไปยังเรื่องที่ทำให้เราสบายใจ คิดถึงสถานที่หรือคนที่ทำให้เรามีความสุข ถามว่า เหตุใดคนเรามักเพ่งพินิจไม่ค่อยได้ในสถานการณ์ต่างๆ เราอยากจะเพ่งพินิจแต่ใจเกิดการวอกแวก ไม่เกิดความรับรู้ด้วยปัญญา ตอบว่า เพราะการฝึกฝนยังไม่ถูกจุด ต้องฝึกใจให้เพ่งพินิจในสิ่งที่ชอบเป็นต้น เรียกว่า ฉันทะสมาธิ แปลว่า สมาธิที่เกิดจากฉันทะ คือความชอบใจ คนเราชอบเรื่องใดจะเพ่งพินิจเรื่องนั้นได้นาน แต่หากว่าใจไม่ชอบ เราจะเพ่งพินิจได้ยาก เราต้องฝึกใจให้ชอบ คือมีฉันทะ แล้วการเพ่งพินิจจะตามมา ฝึกเพ่งพินิจในเรื่องที่ชอบก่อน และเมื่อเพ่งพินิจแล้วปัญญาจะตามมา ดังมีกรณีเกิดขึ้นในกรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ชายสองคนเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งมาจากบ้านนอก อีกคนเป็นคนในเมือง ทั้งสองคนเดินไปตามถนนในเวลากลางคืน รถก็วิ่งไปมาตามถนน ชายบ้านนอกเป็นคนอินเดียแดง เป็นคนพื้นเมือง ขณะที่ชายบ้านนอกเดินคุยไปกับเพื่อนชาวกรุง เขาหยุดเดินแล้วถามว่าได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องใกล้ทางเดินหรือไม่ คนในเมืองตอบว่าไม่ได้ยินมีแต่เสียงรถแล่นไปมา คนอินเดียแดงบอกว่าแถวนี้มีจิ้งหรีด เพราะผมได้ยินเสียงร้อง คนบ้านนอกเดินไปตามเสียงร้องนั้น แล้วพบจิ้งหรีดจริงๆ คนในเมืองรู้สึกอัศจรรย์ใจ ถามว่าเหตุใดคุณจึงได้ยินเสียงจิ้งหรีดซึ่งผมไม่ได้ยินเลย คนอินเดียแดงตอบว่า ขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณให้ความสนใจจิ้งหรีดหรือเปล่า ถ้าคุณเห็นว่าจิ้งหรีดสำคัญ คุณจะได้ยินเสียงมันเอง ถ้าใจชอบเรื่องไหน คุณจะได้ยินเรื่องนั้น ไม่เชื่อจะทดลองให้ดู พวกเขาพากันเดินไปบริเวณที่มีไฟฟ้าส่องสว่างหน้าห้างสรรพสินค้า ชายบ้านนอกหยิบเหรียญออกจากกระเป๋าสองสามเหรียญ และโยนเหรียญไปบนพื้น ซึ่งขณะนั้นเสียงคนกำลังคุยกัน อีกทั้งมีเสียงรถ เสียงบีบแตรเยอะแยะไปหมด ไม่น่าที่จะมีใครได้ยิน แต่พอเหรียญสองสามเหรียญหล่นกระทบพื้น ตาของคนที่เดินผ่านหันมามองว่าเงินตกที่ไหน เพราะว่าในใจคนเมืองมีแต่เรื่องเงิน พอได้ยินเสียงอย่างนี้ก็รู้ว่าเป็นเสียงเงินทันที แต่คนอินเดียแดงเป็นคนบ้านนอกชอบฟังแต่เสียงจิ้งหรีด เสียงนกร้อง เขาจึงได้ยินเสียงจิ้งหรีด คนในเมืองได้ยินเสียงเงินตก เราให้คุณค่ากับเรื่องใด ใจก็จะจับกับสิ่งนั้น ดังคำประพันธ์ที่ว่า สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนสายตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พลาวพลาย คนเห็นโคลนตมเพราะจับจ้องแต่เรื่องไม่ดี มองโลกในแง่ร้าย ส่วนอีกคนหนึ่งมองโลกในแง่ดี จึงเห็นดวงดาว เขาชื่นชมสิ่งที่ดีงาม มองไปทางไหนก็เห็นแต่เรื่องดีงาม มีความสุขทุกวัน ใครๆก็เคยเห็นผลไม้หล่นจากต้น แต่ไม่ได้เพ่งพินิจ แต่คนหนึ่งนั่งจ้องดูลูกแอปเปิลที่ตกลงมาจากต้นแอปเปิลหลายต้น แล้วเก็บเอาไปเพ่งพินิจเพื่อตอบคำถามว่า ทำไม ลูกแอปเปิลจึงตกลงมา เขาเพ่งพินิจพิจารณาจนได้บทสรุปว่า เพราะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงให้ตกลงมา และไม่ใช่เฉพาะแอปเปิลที่ตกลงมา สิ่งของทุกอย่างก็ตกลงมาเช่นกัน เขาจึงสรุปว่า เป็นเพราะแรงโน้มถ่วง ชายคนนี้เป็นคนแรกที่ค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงของโลก เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ชื่อว่าไอแซค นิวตัน ปัญญาทางวิทยาศาสตร์มาจากการเพ่งพินิจ คนที่เพ่งพินิจ จะระมัดระวังก็จะไม่ติดโควิด และหากติดโควิดแล้วก็จะกันไม่ให้ลุกลามแพร่เชื้อไปติดคนอื่น จำกัดความเสียหายได้ เพราะมีไทม์ไลน์ว่าไปติดมาจากใคร ก็พาคนกลุ่มนั้นไปกักตัว การเพ่งพินิจทำให้รู้เท่าเอาไว้ป้องกัน รู้ทันเอาไว้แก้ไข ตอนนี้โควิดระบาด เราไม่ควรนิ่งนอนใจ ถ้าไม่เพ่งพินิจ ไม่จับจ้อง ไม่ระมัดระวัง ในที่สุด นำไปสู่การแพร่ระบาดหนักขึ้นไปอีก ดังนั้น อย่าประมาท การ์ดอย่าตก จับจ้องเอาไว้ ตาอย่ากระพริบ ด้วยการเพ่งพินิจคือฌาน ถ้าไม่ทำฌานจะไม่เกิดการระมัดระวัง ไม่เกิดปัญญา ดังพระบาลีที่ยกไว้ณเบื้องต้นว่า นัตถิปัญญาอาชายิโน ปัญญาความรอบรู้ย่อมไม่เกิดแก่ผู้ไม่เพ่งพินิจไม่ทำฌาน ตรงกันข้ามผู้เพ่งพินิจผู้ทำฌานย่อมจะเกิดปัญญา รู้เท่า รู้ทัน รู้กัน รู้แก้ ทำให้องค์กรปลอดภัยจากโควิด ดังนั้นฌานคือการเพ่งพินิจจะคุ้มครองป้องกัน ให้พ้นจากโควิด สิบเก้า ฝ่ายกิจการพิเศษโดยอนุศาสนาจารย์ศูนย์การบินทหารบก จะได้นำสาระธรรมมามอบให้แก่ท่านผู้ฟังอีกในวันและเวลาเดียวกันนี้ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเชิญติดตามรับฟังในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ